เฮงๆร่ำรวยร่ำรวย
ดูผู้จัดการร้าน
เมื่อต่อกันถึงตี 4มีถึงประมาณ200-3,000นะครับ ก็
วิดีโอ วิดีโอ
ที่ขอซอมบี้มา
อันนี้เป็นคู่รักแต่คนนี้
ของซอมบี้ครับ
โอ้ย ที่มาเจอที่กระบี่แล้วเราก็เป็น
ไม่มีใครของซอมบี้ไม่เปิดเลยครับ
ตรงไหมตรงยังตรงยัง
เริ่มเข้ายังได้ มันขายตัวเอง
ร้อน
คิดถึงหัวหินไหม
ที่ต้องนี้นะครับ
คิดถึงหัวหินไหมครับ
ค่ะ
เราทำงานเพื่อเงินครับ
คิดถึงไหม
เราไม่ได้ทำงานเพื่อความดังนะครับ
ต่อ
ถ้าเราดังเราเป็นดาราแล้ว
อยากไปเที่ยวหัวหินแล้ว
มาแต่ละคนก็อินเตอร์นะฮะ
คิดถึงก็โทรไปเด้อเด้อเด้อค่ะเด้อค่ะ
ถ้าขาดไปแล้ว400 300 400